วัดสวนแก้วผลักดันผลิตผลท้องถิ่นสู่เมนูระดับโลกนะคะ ต่อยอดผลผลิตจากทางวัด จัดงานแถลงข่าวนะคะ Suan Kaew Food Festi-Wat งานสวนแก้วรวมพลังวัฒนธรรมอาหาร งานแฟร์ครั้งแรกของวัดสวนแก้วนะคะ ที่พร้อมสนับสนุนร้านอาหารอร่อย ที่มีคุณภาพสดสะอาดปลอดภัย และได้มาตรฐานของสวนแก้วเชฟ 5 Star นะคะ ให้ร้านค้าที่ได้รับการคัดเลือก มีพื้นที่สร้างรายได้นะคะ ได้ขายสินค้าในราคาเหมาะสม ไปเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็อย่างที่เรียนว่า ทางอ้ำกับพี่ตุ๊กเองเนี่ยก็ศรัทธาหลวงพ่อพยอมนะคะ แล้วเราก็มองเห็นว่าทางวัดเนี่ยช่วยคนมาเยอะละนะคะ สร้างอาชีพสร้างงานให้คน แต่วัดก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกันนะคะ คนจะสร้างอะไรกลับไปให้วัดบ้าง เราก็เลยจัดงานตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะยกระดับ ผลผลิตทางการเกษตรของวัดนะคะ แล้วก็สามารถแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้ โดยที่คอนเซปต์ของการจัดงานก็คือเราทำเป็น Chef's Table นะคะ จาก Local สู่ World Class นะคะ แล้วก็ในเรื่องของงานเทศกาลอาหารด้วยนะคะ ก็คืองานเทศกาลนี้อิ่มอร่อย ราคาประหยัด ราคาประหยัดเกิดมาจากอะไร เกิดจากที่ร้านค้าจะต้องไม่เกิดค่าใช้จ่ายในการซื้อบูธในการเช่าบูธนะคะ หลวงพ่อเลยไม่เก็บการเช่าบูธเลยนะคะ แต่รายได้จะมาจากอะไรก็มาจากคนที่มาช็อปมาชิมในงานนะคะ ทีนี้เราสามารถควบคุมความอร่อยได้ โดยที่ร้านค้าที่จะมาขายฟรีในงานจะต้องมีมาตรฐานความอร่อย โดยผ่านมาตรฐานสวนแก้วเชฟ 5 ดาวนะคะ ผ่านมาตรฐานความอร่อยเสร็จคุณได้เข้าขาย แต่จำนวนบูธนะคะ เนื่องจากมีจำนวนจำกัด ตัวสินค้าอาหารอะไรต่างๆ จะเป็นเมนูที่ไม่ซ้ำกันก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวไปเลย ผัดไทยผัดไทยอย่างเดียวไปเลยนะคะ ดังนั้นมางานนี้นะคะ 40 กว่าบูธได้ชิมอาหารที่ไม่ซ้ำกันเลยสักเมนู รวมถึงความมีคุณภาพของ Chef's Table ด้วยค่ะ ในส่วนของร้านค้าเนี่ยที่สนใจเข้ามาเนี่ย50 กว่าร้าน แต่ว่าเราสามารถคัดเลือกเบื้องต้นก่อน เพราะว่าวิธีการในการชิมของเชฟเนี่ยมันจะต้องมี limit ต่อ 1 วันนะคะ ไม่งั้นน่ะเชฟท่านชิมแล้วลิ้นจะไม่ได้ไปแล้วนะคะ ก็คือเราก็อัดเต็มที่แล้วเชฟไหวที่ 27 ร้านก่อนนะคะ แสดงว่ายังมีร้านเหลืออีก แล้วก็บวกกับที่ติดต่อเข้ามาเพิ่มเติม สิ่งที่เรา happy ที่สุดคือร้านที่มาแล้วถูกคัดเลือกแล้วได้คอมเมนต์กลับไป นะคะร้านที่ เมนูไหนไม่ผ่านเขาได้ไปปรับปรุงว่าจะต้องไปทำอะไรเพิ่ม จะต้องทำการ cooking ยังไงให้มีคุณภาพที่จะผ่านระดับเชฟ 5 ดาวอ่ะฮะแล้วร้านที่ผ่านเขา happy มาก เพราะอะไรร้านเหล่านี้เขาไม่ได้มีศักยภาพในการที่จะไปออกบูธอาหารนะคะ คือการไปออกเทศกาลอาหารใหญ่ ๆ ต้องใช้เงิน ต้องใช้ทุนมากมาย แต่เนี่ยคือเราจัดให้เขามาได้ฟรี แล้วก็เพียงแค่ผ่านคุณภาพตรงนี้เท่านั้นอย่างที่ว่าคอนเซปต์ของงานเนี่ยคือ no food waste แต่ถามว่าทำได้จริงหรือเปล่า กินไม่หมดก็เหลือเป็นขยะอาหารอยู่ดีนึกออกปะคะ เราก็เลยมีเครื่องแปรรูปขยะอาหารให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ อันนี้กินไม่หมดก็ไม่เหลือเหมือนกัน แต่กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ก็จะทำให้มีประโยชน์ในการที่จะต่อยอดไปว่าเอออันเนี้ยเนี่ยเอาไปเป็นปุ๋ยในการที่ใส่ต้นไม้อะไรต่อไป หลายส่วนมากเลยนะคะ ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณเครื่องครัวทั้งหมดข้าวมาบุญครองเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของทางจังหวัดนนทบุรีที่ให้การสนับสนุนนะคะ ให้การ support ในทุกๆเรื่องทุก ๆ เรื่องเลยค่ะ
ครับในส่วนของจังหวัดนนทบุรีเองนั้นเราเน้นในเรื่องของการที่ทำอย่างไรจะให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ของเรานั้นมีอาชีพมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นการอย่างน้อยนะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยเขาได้มีโอกาสได้นำสินค้าหรือเป็นของที่เขาปลูกเองผลิตเองในพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะนำมาให้เชฟเนี่ย มารังสรรค์ผลงานนะครับเป็นเมนูอาหารใหม่ๆ ที่จะทำให้มูลค่าของสินค้าหรือ วัตถุดิบที่เขามีเนี่ยเพิ่มมูลค่าขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็ทางจังหวัดเองให้การสนับสนุนเต็มที่นะครับในเรื่องนี้ แล้วนอกจากนี้แล้วในส่วนของจังหวัดนนทบุรีเองนั้น เรายังมีในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็อาหารอร่อยอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ เมื่อผู้ที่มาเที่ยวชมงานนี้แล้วเนี่ยก็มีโอกาสก็สามารถที่จะแวะเวียนไปเที่ยวจุดอื่นๆของจังหวัดนนทบุรีเราได้อีกครับ
ก็เสริมก็คือเชิญชวน ให้มาเที่ยวงานนะคะ แล้วก็งานนี้พวกภาคเอกชนแล้วก็ ริเริ่มแต่ว่า ภาคเอกชนก็ทำได้ไม่ดีพร้อม ถ้าจังหวัดไม่ให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็อยากมาเป็นกำลังใจให้กับท่านหลวงพ่อพระพยอม ท่านดูแลแต่ พี่น้องประชาชนที่ไม่มีโอกาสแล้วก็ที่ลำบาก ตอนนี้ก็คือมีโครงการนี้มาก็ช่วยแบ่งเบาท่านด้วยอะค่ะ แล้วก็ได้หลาย ๆ หน่วยงานมาช่วยกัน อยากจะ นำเสนอแนวคิดใหม่ ๆ ของการที่จะมาเที่ยววัด มาวัดแล้วก็มาทำบุญครั้งนี้ทำบุญแล้วก็ได้อิ่มท้องกลับไปด้วยค่ะ
รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ เวลาที่เราคิดถึงว่างานวัดเนี่ยเราจะคิดแต่ถึงไปปาเป้าไปสอยดาวแต่เรื่องกินบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าเรากินแล้วเราจะแบบท้องเสียหรือเปล่า แต่ครั้งนี้เรียกว่าเป็นอาหารระดับ world class จริงๆ เพราะว่าทุกร้านที่มาเชฟทั้ง 5 ท่านต้องยกนิ้วให้หมดว่าผ่าน ดังนั้นการันตีว่าเดินเข้าไปร้านไหนก็อร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ เรียกว่าถ้าไม่มาเนี่ยพลาดมากเลย แล้วก็มี 10 วัน 10 คืนว่างวันไหนมาวันนั้นนะคะ 22 นะคะ ถึงวันที่ 31 มีนาคมค่ะ
ก็ เสริมจากทีวีเนาะก็อย่าลืมมานะคะงานสวนแก้ว Food Festival นะคะ ก็อย่างที่บอกจัดวันที่ 22-31 มีนาคมนี้นะคะ พูดเลยว่า โอ้โห อาหารอันนี้แค่teaser แค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือต้องห้ามพลาดเป็น local to world class จริงๆค่ะ So everybody who is a food fanatic, please do not miss this event right here in Nonthaburi province, the Suan Kaew Food Festival, the food festival that is, you could say, modernizing local to world-class foods on the 22nd to the 31st of March. Don't miss it.
สำหรับงานสวนแก้ว Food Festi-Wat นะคะงานสวนแก้วรวมพลังวัฒนธรรมอาหารจะจัดขึ้นในวันที่ 22-31 มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาโดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของการจัดงานได้เลยนะคะ